เออเฮ้ยคนให้ครับอย่าพึ่งครับ
เขา
เขาไม่รักก็หันกลับมารักตัวเองก็ได้นะครับ
ผม ผมผมไม่โดนหรอกครับหมอ ผมไม่ยืนผมจะผมมันจะไปแล้วเฉยๆหมอผมมาหาที่ไปเฉยๆหมอหมอหมอมึงจะหมอ
เอาป่ะ ครับ
หมอ
ครับครับครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 นะหมอเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ไม่ก็ก็ก็อยากแบบเออช่วยไงก็ช่วยเหลือไง
ไม่ไม่มันมันไม่จำเป็นหมอหมอ
เขาไม่รักก็หันมารักตัวเองก็ได้นะครับ
ครับหมอเคเลยครับหมอกูจะตายเพราะปากหมอนี่แหละ
เออเฮ้ยคนให้ครับอย่าพึ่งครับ
เขา
เขาไม่รักก็หันกลับมารักตัวเองก็ได้นะครับ
ผม ผมผมไม่โดนหรอกครับหมอ ผมไม่ยืนผมจะผมมันจะไปแล้วเฉยๆหมอผมมาหาที่ไปเฉยๆหมอหมอหมอมึงจะหมอ
เอาป่ะ ครับ
หมอ
ครับครับครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 นะหมอเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ไม่ก็ก็ก็อยากแบบเออช่วยไงก็ช่วยเหลือไง
ไม่ไม่มันมันไม่จำเป็นหมอหมอ เอาดิ
เฮ้ยเฮ้ยไปไปไปลิกนะไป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 ลิกนะ
โอ้ยโอ้ยโทษโทษโทษครับโทษครับหมอโทษครับหมอโทษครับหมอ ขอโทษครับ
มามามาเดี๋ยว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 หมอช่วยมามามาขึ้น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 มาขึ้นมาขึ้นมา
ไม่โอ้ หมอคนพยายามหมอจริง
อ่ะหนูไปซื้อน้ำมันก่อนใครจอดรถเรี่ยราด
มามามาไปไปไป
เดี๋ยวใครจอดรถเรี่ยราดเดี๋ยวรถ เอาเล่นนะ แต่ถ้าเขาได้หนูจะทำ เผานี่ก่อนเผารถหนูก่อน
โอเค โอเคครับ
พี่อย่าเพิ่งนะพอหนูบอกเริ่มพี่ต้องให้หนูบอกเริ่ม
โอเคโอเคโอเค
แบบต้องซุ่มซุ่ม ซุ่มสามซุ่มสามอะ นู่นรถรถเขาเท่พี่ต้องมาดูรถของร้านร้านโรงพยาบาล รถหน้าโรงพยาบาลอ่ะเริ่ม เริ่มแล้ว ยังไม่ลง
เฮ้ยอันนี้ได้อันนี้เวอร์เลย โดนแน่ โดนแน่
คืออะไรพี่
เฮ้ยเดี๋ยวเอาคันนี้ได้ป่ะเห็นจอดไว้นานแล้วอะเอาขำๆเดี๋ยวเดี๋ยวให้เงินเขาหมื่นหนึ่ง
ได้ได้ได้ ได้ได้ได้
สมมติสมมติก็เขามานะ
อุ้ย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
พี่ทำหนูทำไม
โอ้โหอย่างเยอะเดี๋ยว
เยอะไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว เยอะเยอะมาก
เยอะแบบนี้อ่ะ หนูกำลังเผารถที่พี่
เยอะมากเยอะมากเยอะมาก โอ้ยอย่างเยอะเลยอะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรเยอะแยะกันหมด
เอา
ด้วยเก็บรถด้วย
ด้วย
เก็บรถด้วยครับ
ไม่ได้ทำอะไรผิด
ใครเผา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมากัน
ถาม ใครเผา
ฮะใครเผาอะไรไม่มีไม่มีใครเผาอะไร
เก็บรถด้วยครับ เออตำรวจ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 ครับฝากพาวสามสองสองคันนี้หน่อย
เออพี่รู้ใคร
ขาก็ตัดราคาเลยอ่ะจริง
เอางี้เอางี้เอาเอางี้เอาเอางี้เอางี้ประมาณห้าสิบบาทอ่ะคุณ
ครับ
คุณไอ้นี่ให้มาเลยเดี๋ยวผมโอนให้
ห้าสิบบาท
ใช่เห็นเปล่าคุ้มนะคุ้มนะ
ไว้ก่อนหมอ
คุณคุณฟาร์มวันหนึ่งอ่ะคุณได้อ่ะ
อ่ะวันหนึ่งถ้ามีเวลาฟาร์มหนึ่งหมอ
เอา ไม่ไม่คุณคุณก็เอาไอ้นี่ห้าสิบบาทไปซื้อไอ้นี่ก็ได้นี่แบบวันหนึ่งแบบประมาณสองวันคุณได้อ่ะอะ
สองวันก็ไม่ได้แสนหมอจริงต้องสามสี่วันขึ้น
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมมันขนาดขนาดนั้น
ขออนุญาตนะหมอขออนุญาตพูดเรื่องข้างนอกเด้อ
ครับ ครับครับ
ก็คือว่าผมอะเรียนอยู่ใช่ไหม
อ่าฮะ
แล้วช่วงเวลาเรียนอ่ะมันตั้งแต่ ตั้งแต่ไปหกโมงจนถึงบ่ายสองเว้ย
อือฮึ
และตั้งแต่บ่ายสองนั้นอ่ะคือผมต้องไปทำงานสี่ทุ่มห้าทุ่ม
อ่า
และพอพออย่างนั้นนะเวลานอนผมเลยมีแค่ตั้งแต่ตีสองถึง
โห
ถึงน่ะถึงหกโมงเช้าหกโมงเช้านั่นคือต้องรีบตื่นไปเรียนละ
โหสู้ๆนะครับ
สู้ไม่ไหวแล้วหมอ ไม่ไหวแล้วเป็นหวัดแล้วรอบ
นี่ จะตื่นจะตื่นเร็วไปไหมอะหนูตื่นเจ็ดเจ็ดโมงอะ
อ่าอะไรนะ
คือจะบอกว่าไม่ได้ตื่นเองนะหมอ
เจ็ดสิบโมง
แม่ปลุก
เจ็ดโมงก็ไม่ได้ไปสายเลย
เอ่อ
ก็แบบไปทีก็แบบเพื่อนนะเพื่อนแบบยืนเท้าเอวรอแล้ว
หมอรู้หน้าหมอคนอย่างนี้อ่ะ
ก็นิดหน่อยนิดหน่อยวันนี้เพื่อนหนูก็ดูหนูว่าทำไมไม่รอเลย
โอ้โห
แต่มันหนูไม่เห็นมันหนูก็คิดว่ามันเข้าโรงเรียนแล้วไงหนูก็เดินเลย หนูไม่รู้หนู
ดี
หนูเพิ่งรู้ว่ามันส่งรูปมาด้วยหนูไม่เห็นหนูไม่รู้หนูหนูไม่ผิดหนูไม่ผิดหนูไม่รู้มันส่งช้า
หมอหมอไม่ผิดหมอไม่ผิดหมอผิดอยู่แล้วหมอจริงหมอไม่ผิดอยู่แล้วเว้ย
ใช่ หมอไม่ผิด